แต่เห็นหางคือใครเลยอยากจับปุ๊บเลยแล้วก็เอาได้ นี่เป็นโตน้ำตามนะพระเว้ย
จริงไม่ต้องไปจับมันดอกให้มันขุ่นคนอ่ะดีแหละ
เออเป็นตัวหางมันขาดเนี่ยหางมันสวยมากมันขาดหางมัน
นั่นดิ
จับยกขึ้นแล้วมันรุดขึ้นไปเรื่อย
ช่ำๆ
โตหลับพระตามมันโอ้ยเบ็ดไปตัวที่แดงไปเบิ่งคือพอแล้วเราไปจับมันใหญ่หางมันขาด
แก้วมังกร ช่ำๆ จ๋อ ก็คือ
ผมก็เลยจะเลย
แสบๆคนเดียว <laughs> นั่งกินแบบ โอ้โห
ไหลไหล ไหลไหล
ไงอร่อยไหม ไม่ต่อหรอก กิน น้อยหนาต่อเหรอโอ้โหอันนั้นยังไม่หมดเลยมันกินน้อยหนาต่ออีกละ เอาแกะที่เออ ตอนนี้น้อยหนาละ น้อยหนาแซ่บๆ น้อยหนาแซ่บๆเหรอ ตอนนี้กินน้อยหนาแซ่บๆ
แล้วก็มาเที่ยวเที่ยวพระมาเมืองกับพ่อเอ็ดเมืองกับต่อจอ
<laughs>
อย่าสารถมาหนูลูกชายอยากเจอแต่เนี่ยติ๊กต็อกเจอโทรศัพท์นะ
กินอันนี้
จะพาเข้ามาเนี่ยของเราเนี่ย
เป็นไงอร่อยไหมจ๋อ อร่อยไหม กินแซ่บๆแล้วเว้ย ไหนอร่อยไหม <laughs> หวานเจี๊ยบแล้ว
นั่งต้องจ้างเลย
คือฉันไหมล่ะมีหลายลูกดิ เดี๋ยวมาทอดเป็น10 ลูกเลย จ๋อกินไม่ทันหรอก
กินเนาะ
ครับ
เนี่ยก็อยากกินหน่อยก็อยากกิน
จ๋อใหญ่กินเถอะแป๊วอยู่ก็เตี้ยแป๊วเลย คือบอกหน้าอร่อย <laughs> จ๋อกินตัวเดียวไม่ทัน ต้องจ๋อใหญ่ด้วย <laughs> ยังไงลูก อร่อยเนาะ ใช้ได้ไหม นะหมดไปแล้วเนี่ย นะกล้วยมันมีแค่3นะสุกแค่3ลูกตรงนั้นยังไม่สุก อิ่มให้มันรู้ไปสิโอ้โหไปไหนจ้ะ อ่ะอิ่มแล้วเว้ย อ่ะ อิ่มแล้วไป จะไปเคลียร์หาอะไรขยะถังขยะเขาอีกนะ นั่น นี่ความดื้อโยม นั่นไง <laughs> ถังขยะลมพี่กึนะ <laughs> ถังขยะก็ใส่ขยะดีๆเนี่ยก็ทำสะอาดสะอาดเนี่ยโยมเนี่ย แต่จ๋อมารื้อนะโยมนะนี่นิสัยไม่ดี เออเหอ <laughs> ไม่เอาลูกจ๋อ ไม่รื้อขยะลูกไม่รื้อขยะ ไม่ต้องไปขู่แมวแมวท้องอยู่แหม แมวเขาท้อง เขามาหาเนี่ย ไม่เป็นมิตรกับใครเลยเองนี่มัน <laughs> ทำไมมันถึงไม่เป็นมิตรกับคนอื่นบ้างฮะ ทำไมลูก เอาไม้กวาดมาเก็บ ต้องทำหน้ายักษ์ใส่ นะ ที่ตอนกลางวันโยมมาหานี่ไม่เจอนะ โยม พาลูกชายมาจากกทมคุณโยมเสร็จแล้วก็นั่งรถ ตุ๊กๆ3ล้อมานะหาไม่เจอแล้วก็โยมมา FC มาจากขอนแก่น มาครั้งที่แรกมาครั้งแรกมาเจอจ๋อคุณโยมแต่ไม่เจอเจ้าวาดมาครั้งนี้เจอเจ้าวาดแต่ไม่เจอจ๋อ <laughs> เพราะถ้าอิ่มแล้วเนี่ยเขาก็จะไป จะหายไปคุณโยมไปหาที่นอนที่อะไรครับ แน่ไม่แกะขยะเล่นลูก เนี่ยโยมนี่คือความซนนะคุณโยมนะนี่